ฮั่นแน่ตาดีเห็นบอย ปกรณ์ควงสาวคนนี้เที่ยวสวนสัตว์เผยโมเมนต์สุดหวาน ออกมาเคลียร์สถานะเรื่องหัวใจไปเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์หลังจากที่เจ้าตัวนั้นถูกชี้เป้ากำลังตามจีบเฟย์ พรปวีณ์ หรือเฟย์ FFK ซึ่งภาพเที่ยวทะเลของฝ่ายหญิงนั้นก็ทำชาวเน็ตเดากันว่าอาจจะเป็นภาพที่บอยถ่ายให้หรือเปล่าซึ่งบอยได้ออกมาบอกว่ากับเฟย์จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลย รู้จักกันอยู่แล้วช่วงหลังๆนี้ก็จะได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น และภาพที่ทะเลของเฟย์เจ้าตัวนั้นไม่ได้เป็นคนถ่ายแต่เป็นพี่สาวของฝ่ายหญิงเป็นคนถ่ายให้ และล่าสุดในรายการตกมันบันเทิงก็ได้เผยว่ามีตาดีแอบเห็นหญิงสาวคู่หนึ่งในสวนสัตว์ ซึ่งก็มีความคล้ายกับบอยและเฟย์แถมยังมีการสลับถ่ายรูปให้กันมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้เห็น ซึ่งคนที่เห็นคือบอยและเฟย์บอกอีกว่าทั้งคู่ไม่มีทางปกปิดแต่อย่างใด เอาเป็นว่าจะใช่คู่บอยเฟย์จริงหรือไม่ ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกด้วยตนเองดีกว่าค่ะ หากมีความคืบหน้าทีมงานที่นี่ ดอท คอม จะรีบมารายงานแน่นอนจ้า